สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ เช้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ซึ่งเมื่อนี้ จะเป็นการเดินทางนะคะ เริ่มทำงานแล้วค่ะพี่น้องจ๋าหลังจากที่หยุดพักไปสามวันนะคะ ได้ทำงานแล้วนะคะสามวันนี้ก็คือเป็นการหยุดพักเพื่อว่าอะไร พายุเข้าค่ะทุกคน เออการแสดงก็ต้องหยุดพักไปเพราะว่าพื้นที่ของการแสดงนะคะ แสดงไม่ได้นั่นเองนะคะ ก็เลยต้องมีการเลื่อนวันออกไปนะคะ ล่าสุดวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ ตอนนี้อยู่ที่บ้านพักเสียงอิสานนะคะ เป็นเช้าของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ตอนนี้ประมาณเวลา เจ็ดโมงค่ะพี่น้องจ๋าเออ ขบวนของทีมงานเสียงอิสานก็กำลังเริ่ม กุลีกุจอกันออกมา เพื่อที่จะเดินทางกันนะคะ ไปที่ อำเภอพิบูลรักษ์นะคะ จังหวัดอุดรธานีเลยค่ะพี่น้องจ๋าโดยแต่ละผู้แต่ละคนก็ตื่นแต่เช้านะคะ เพื่อที่จะมาเตรียมของเพื่อที่จะเดินทางกันนะคะ ในส่วนของโชเฟอร์ก็รอไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศตอนเช้านะคะ ก่อนที่จะเดินทางกันค่ะทุกคนไปดูกันค่ะ อ่า เตรียมตัวกันแล้วนะคะ โอ้ อะไรเนี่ย ตื่นขึ้นมาสวยเลยเหรอเนี่ย นี่มันแค่เจ็ดโมงนะทำไมหน้าหน้าอย่างนี้เลยเหรอ ตื่นขึ้นมาหน้าอย่างนี้เลยเหรอ ฮะ บ่ ตั้งแต่สามมื้อที่เฮาบ่ได้เล่นน่ะบ่ ปาดหน้าบ่ทันได้ล้างอยู่แม่ นี่คือตื่นมาคือสวยเลยใช่ไหมคะเนี่ย อ่า เตรียมมาแล้วค่ะ โอ้ ส่งสัญญาณ อ่า ก็จะไปเติมน้ำมันกันก่อนนะคะทุกคน คันไหนพร้อมก็ออกเลยนะคะ อุ้ย ก็ทยอยเริ่มเดินทางนะคะทุกคน คันไหนพร้อมก็ออกเลยนะคะ รถเวทีค่ะ น้องๆบางคนก็ยังเตรียมของยังไม่เสร็จนะคะ เมื่อนี้มาขึ้นใหม่อีกแปดคนนะคะทุกคนจ๋า สำหรับแดนเซอร์ของเรานะคะ ก็คือรับไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนรถบัสแล้วก็ทีมไทเดิงนะคะ ยังไม่ออกค่ะ เพราะว่าต้องรอน้องๆให้ครบกันทุกคนก่อนนะคะ ค่อยจะเดินทางกันค่ะ ไปแล้ว อีแม่เฮา ขอบคุณผู้สนับสนุนเดินทางไปกับเรานะคะ ทั้งเครื่องดื่มคอมมานโด เครื่องดื่มโอวัลติน รวมไปถึงขนมปังโกเบต อิ่มคุ้มเต็มคำขนมปังโกเบตนะคะ ซึ่งเมื่อวานนี่ค่ะพี่น้องเป็นข่าวดีมากๆเลยนะคะ แม่ใหญ่นกของเฮาได้ไปเฮ็ดสัญญานะคะกับ เครื่องดื่มคอมมานโด โอวัลติน แล้วก็ขนมปังโกเบตนะคะ จิ้มคิวมา เก้าสิบ คิวค่ะทุกคนเป็นข่าวดีมากเลยนะคะ ขอบคุณ ผู้สนับสนุนของเราด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เครื่องดื่มคอมมานโด เครื่องดื่มโอวัลตินนะคะ รวมไปถึงขนมปังโกเบต อิ่มคุ้มเต็มคำขนมปังโกเบต ร่วมสนับสนุนแล้วก็เดินทางไปกับเราทีมงานเสียงอิสานค่ะ โอ้ พากันอพยพกันนะคะ ซึ่ง ทริปนี้นะคะจะเป็นทริปยาวๆนะคะ จนถึงสิ้นเดือนค่ะทุกคน ยาวไปถึง สิ้นเดือนตุลาคมนะคะ อืม <laughs> ขอบคุณค่ะ
บ่ได้เติมแล้วข่อยบ่ได้เติม บ่ได้เติม บ่เติม
เติมน้ำมันรถบัส ไอ้สองพัน แล้วก็ไอ้ที่ค่ารถไปขี่ไปขี่มานี่พันหนึ่งไปเอา จ้า
เป็นสัญญาณเรียกเด็กๆขึ้นรถนะคะ <laughs>
รถไปจอดในบ้านมาล้ำก่อน
แล้วนะคะ ก็จะมีการเตรียมพื้นที่นะคะ เพื่อที่จะ นอนแล้วก็เดินทางนะคะ อันนี้บอน บอนข้าวจีแล้วก็น้ำอ้อยนะคะ
นี่ก็เก็บชุดเสีย
อืม นั่งเอกได้หรอ อืมเอา ก็ตอนนี้นะคะวิก็อยู่ในรถแล้วนะคะ ทุกคนอยู่ในรถแหละค่ะพี่น้องรถหมอลำนะคะ ขึ้นมารอก่อนหมู่ค่ะพี่น้อง เนื่องจากว่า นอนบ่หลับนะคะ ตื่นเต้นสิได้ออกงาน <laughs> นะคะ ล่าสุด ยังไม่มีใครมานะคะ นอกจากข้าวจี่เท่านั้นนะคะ ก็เลย รอน้องๆนะคะ นัดกันไว้ว่าเจ็ดโมงเช้านะคะว่าจะเดินทางกันตอนนี้ หกโมง นะคะหกโมงครึ่ง บ่ทันได้เจ็ดโมงปานใดนะคะ เกือบจะเจ็ดโมงแล้วค่ะพี่น้องจ้า ยังไม่มีใครมาเลย สุพิตาก็ ต้องรอค่ะ รอเพื่อนนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ พาทุกคนมาดู บรรยากาศ ก่อน ออกงานนะคะ ทริปใหม่นะคะทริป แถวอุดรเนี่ยค่ะพี่น้องจ๋าบ่ได้เดินทางไกลนะคะก็จะกิโลเองนะคะไกลๆชิวๆค่ะพี่น้องจ๋า โอเคค่ะ พบพ้อกันนะคะเหมือนแรกนะคะ อยู่ที่หลังการไฟฟ้าอำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานีค่ะ พบพ้อกันเหมือนแรงด้วยค่ะเด้อ